b u d g e จสเปนดิงพอดแคสต์โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีสวัสดีค่ะสำนักงานคลางจังหวัดสิงห์บุรีขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2567ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณถึงวันที่1มีนาคม2567ภาพรวมทั้งจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 732. 6 9ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว541.2 2ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ73.87ใช้จ่ายแล้ว581.17ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ79.32อยู่ลำดับที่31ของประเทศรายจ่ายประจำได้รับจัดสรร634.11ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว498.40ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ78.61ใช้จ่ายแล้ว501.89ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 7 9 1 5อยู่ลำดับที่40ของประเทศรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร98.58ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว42.82ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ43.44ใช้ใจ่ายแล้ว79.28ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ80.42อยู่ลำดับที่19ของประเทศงบพัฒนาจังหวัดได้รับจัดสรรรายจ่ายประจำ13.85า13.85ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว7.54ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ54.43ใช้ใจ่ายแล้ว7.54ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ54.43อยู่ลำดับที่13ของประเทศในส่วนของงบลงทุนยังไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีปี2566กันเงินไว้257.15ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว139.44ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 54.23ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook และ Youtube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะขอบคุณค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี โทรศัพท์036507138และ40หรือ Facebook Fan Page สำนักงานคลางจังหวัดสิงห์บุรี